ไทย vs ฟิลิปปินส์รอบรองชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ 2023 มาวิเคราะห์ไลน์อัพกันดีกว่า เดินทางมาถึงรอบสำคัญแล้วกับวอลเลย์บอลหญิงในซีเกมส์ 2023 โดยในรอบรองชนะเลิศนี้ทีมชาติไทยของเราต้องเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคมเวลา 17 นาฬิกา จากที่ทีมชาติไทยได้ลองตัวผู้เล่นและระบบทีมนัดนี้ถึงเวลาปล่อยของออกมาให้ได้ชมเรียกน้ำจิ้มก่อนรอบชิงเหรียญทองจะมาถึง ฟอร์มโดยรวมของฟิลิปปินส์ ทีมชาติฟิลิปปินส์ในซีเกมครั้งนี้ยังคงเป็นการรวมดาวเด่นของลีกภายในประเทศมาแข่งซึ่งปัญหาที่เป็นมาตลอดเลยคือเรื่องของระบบทีมที่ไม่สามารถสร้างความเข้าใจระหว่างตัวผู้เล่นด้วยกันได้ทำให้เกิดการเล่นที่ไม่ไหลลื่นตัวผู้เล่นเองก็คละส่วนสูงกันมายังมีคนตัวสูงในทีมอยู่ด้านเกมรุกเน้นไปที่บีหลังเป็นส่วนใหญ่ด้วยประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะมีพอสมควรของไมลีนจึงทำให้เธอกลายเป็นกำลังหลักของทีมในครั้งนี้ ปัญหาใหญ่ของฟิลิปปินส์ชุดนี้เลยคือบอลแรกถ้าบอลแรกมาบอกเลยว่าทีมจะเล่นได้ไหลลื่นสุดๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่บอลแรกเริ่มรวนฟอร์มการเล่นของทีมก็จะเริ่มติดขัดขึ้นไปเรื่อยๆบอกเลยว่าถ้าบอลแรกหายก็ถึงขั้นสติแตกกันเลยทีเดียวเห็นได้ชัดจากนัดกับเวียดนามที่เมื่อโดนเสิร์ฟฟยากใส่ตัวเซตก็เริ่มแก้บอลไม่ได้ตีกันไม่ตายจนถึงตีจมบล็อกในที่สุดโดนรันแต้มแซงไปได้ซึ่งหากไทยไม่สามารถทำลายบอลแรกของฟิลิปปินส์ได้จนทีมเขามั่นใจในการเล่นบอกได้เลยว่าหืดจับอยู่เหมือนกันครับ ฟอร์มโดยรวมของทีมชาติไทย แน่นอนการจัดชุดใหญ่ของไทยในครั้งนี้ก็เพื่อลองการเล่นใหม่ๆและสร้างความเข้าใจระหว่างตัวเซตและตัวดีจาก3นัดที่ผ่านมาบอกเลยว่ายังเล่นไม่เข้ากันเท่าไหร่นักตัวเซตยังจ่ายบอลต่ำไปจนบางครั้งตัวตีเข้าไม่ทันแต่นี่น่าจะไม่ใช่ฟอร์มปกติของไทยเพราะแต่ละคนเคยเล่นได้ดีกว่านี้และไม่ใช่กับบอลสปีดแบบนี้นั่นเองในนัดที่ต้องชนะให้เร็วที่สุดแบบนี้เชื่อว่าโค้ชน่าจะให้กลับมาเล่นในแบบที่แต่ละคนถนัดเพื่อปิดเกมให้ได้เร็วที่สุดนั่นเองเราลองมาวางไลน์อัพของไทยในนัดนี้กันดีกว่าครับ ตัวเซตซิริมาเนื่องจากต้องอาศัยความเข้ากันและด้วยสภาพร่างกายจึงควรเป็นเธอลงสนามก่อนโสนยานั่นเอง บีหลังพิมพิชยาตำแหน่งนี้เดากันไม่ยากว่าใครจะเป็นตัวจริงของฟอร์มที่แทบจะดีที่สุดในทีมของเธอ หัวเสาอัชราพรชัชชุอรสองคนนี้ยังคงต้องลงเพื่อการปรับตัวในสนามก่อนแข่งในนัดชิงนั่นเอง บอลเร็วหัตถยาทัดดาวต้องเอาของหนักลงก่อนด้วยหน้าบล็อกของทั้งสองคนนี้น่าจะกดฟิลิปปินส์ได้อยู่ เหล่าตัวหลักในสนามนี้ใช่ว่าจะต้องลงเต็มทุกเซตแต่ควรเอาลงมาก่อนเพื่อดึงโมเมนตัมมาอยู่กับทีมชาติไทยนั่นเองหากเล่นได้ดีตามแผนหรือต้องการพอแล้วกับการลองตัวจริงโค้ชเองก็น่าจะเปลี่ยนเหล่าตัวสำรองลงมาในช่วงท้ายเซตหรือเซตหลังๆนั่นเองโดยคนที่มีโอกาสลงสนามมากที่สุดคงเป็นโสนยากับธนัชชาในการเปลี่ยนหน้า3และวิมลรัตน์หากโค้ชจะพักบอลเร็วตัวหลักนั่นเอง